โอเคสำหรับข้อสอบ สาม ข้อสุดท้ายในข้อปรนัยเนาะ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ ก็ยังอยู่ในเรื่องแก๊สนั่นเอง โอเค มาดูที่ข้อ ห้าสิบแปด เขาบอกว่าเมื่อบรรจุแก๊สอะเซทิลีน ซี สอง เอช สอง สอง โมล แก๊สออกซิเจน ห้า โมล ในภาชนะปิด หก ลิตร แล้วก็อุณหภูมิเท่านี้ ถ้าอะเซทิลีนเนี่ยเกิดปฏิกิริยาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขาถามว่าความดันรวมของแก๊สในภาชนะจะเป็นกี่บรรยากาศ โอเค ขั้นแรกเนาะ เราต้องทำเราต้องเขียนปฏิกิริยาเคมีออกมาให้ได้ก่อน ซึ่งอะเซทิลีนเกิดปฏิกิริยากับออกซิเจน มันก็คือการเผาไหม้ถูกไหม เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเนาะ ดุลคาร์บอนเติมสองไฮโดรเจนครบแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น O มีอยู่ ห้า ตัวส่วนสองนั่นเอง อะ เพราะฉะนั้นเรามีอะเซทิลีนเริ่มต้นที่ สอง เนาะ initial change final อะ แล้วก็ออกซิเจนเริ่มที่ ห้า การเกิดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าอะเซทิลีนหายไป หนึ่งจุดสี่ โมลนั่นเอง เพราะฉะนั้นออกซิเจนจะหายไปเป็น สองจุดห้า เท่าของ หนึ่งจุดสี่ มันก็คือ สามจุดห้า โมล เพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์จะเกิด สองจุดแปด แล้วก็น้ำจะเกิด หนึ่งจุดสี่ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเหลือ ศูนย์จุดหก อันนี้เหลือ หนึ่งจุดห้า อันนี้เหลือ สองจุดแปด อันนี้เหลือ หนึ่งจุดสี่ ซึ่งสถานะทุกตัวเนาะ มันเป็นแก๊สหมดเลย เพราะฉะนั้น P รวมก็เท่ากับ N รวม อาร์ ที ส่วน V เพราะฉะนั้น N รวมเท่ากับ ศูนย์จุดหก บวก หนึ่งจุดห้า บวก สองจุดแปด บวก หนึ่งจุดสี่ เท่ากับ หกจุดสาม โมลนั่นเอง และมันคือ หกจุดสาม คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณ หกร้อย เคลวิน แล้วก็ส่วนปริมาตร หก ลิตร มันจะได้ค่าออกมาอยู่ที่อ่า ห้าสิบสอง เอ ที เอ็ม นั่นเอง ตอบข้องูครับ โอเค ต่อมาในข้อที่ ห้าสิบเก้า เนาะเขาบอกว่าแก๊ส X และแก๊ส Y ต่างบรรจุอยู่ในภาชนะ หนึ่ง ลิตร ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเขาให้แก๊ส X เนี่ยมีความหนาแน่นเป็น สอง เท่า โอเค X เอ่อ rho X เท่ากับเอาขอเป็น D แล้วกัน dx เท่ากับ สอง dy เนาะโอเคเขาถามว่าเขาบอกว่าแก๊ส X เนี่ยแพร่ผ่านภาชนะออกมาเอ่อภายใน สิบสี่ นาที ในขณะที่แก๊ส Y ใช้เวลา สิบ นาทีเขาถามแล้วเขาถามว่าความดันของแก๊ส X เป็นกี่เท่าของแก๊ส Y โอเค จากสมการในสูตร ideal gas เนาะเราสามารถเขียนเป็นอีกสมการหนึ่งก็ได้ก็คือ P เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ ดี อาร์ ที ถูกไหมโอเค เพราะฉะนั้น px mwx จะเท่ากับ สองดี นะครับ สองดี อาร์ ที และก็ py mwy เท่ากับ drt ถูกปะ สมการ หนึ่ง และสมการที่ สอง เอา หนึ่ง มาหาร สอง ก็ได้เพราะนั้นจะได้ว่า px mwx ส่วน py mwy เท่ากับ สอง โอเค เก็บไว้ก่อนเนาะ เรามาดูอันนี้ เรามาดูเรื่อง rate กันบ้าง ทีนี้ rate x ส่วน rate y เนาะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ส่วน สิบสี่ ถูกปะเพราะว่า x เนี่ย มันใช้เวลาในการเคลื่อนที่ สิบสี่ แล้วก็ y ใช้เวลาในการเคลื่อนที่ สิบ โอเค มันจะมีค่าเท่ากับ square root mwy ส่วน mwx เนาะ อะ โอเค ทีนี้เราจะต้องจัดรูปตัวนี้แหละ โอเค ให้อยู่ในรูปของความดัน เพราะฉะนั้น mwy mwy เป็นย่อเป็น my นะ my ส่วน mx จะมีค่าเท่ากับ px ส่วน py คูณสองเนาะ โอเค ลองยัดกลับเข้าไปในโอ๊ยขอโทษครับ ลองยัดกลับเข้าไปในสมการนี้ เราจะได้ เราก็ยกกำลังสองสองข้างเนาะ จะได้ว่า หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสี่ คูณหนึ่งจุดอ่าหนึ่งจุดสี่ยกกำลังสอง เท่ากับ px ส่วน py สอง มันคือสองส่วนหนึ่งจุดสี่คูณหนึ่งจุดสี่ถูกไหม เท่ากับ px ส่วน py แล้วก็ สองตัดได้ ศูนย์จุดเจ็ด เนาะ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดสี่ เนี่ย มันจะมีค่าประมาณ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่า px ส่วน py เนี่ยจะมีค่าประมาณ หนึ่ง นั่นเอง ก็เลยตอบข้อขอไข่ครับ โอเค มาในข้อสุดท้ายเนาะ สัตว์อย่างหนูเนี่ยเขาบอกว่าสามารถอาศัยอยู่ได้ในสภาวะความดันต่ำถึง ยี่สิบ กิโลปาสคาล โอเค เขาบอกว่าบารอมิเตอร์อ่านค่าความดันได้ หนึ่งร้อย กิโลปาสคาล ความหมายคือ P อากาศเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลปาสคาล ซึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสองห้า ปาสคาลเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ถูกไหม อะ หรือมันคือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง กิโลปาสคาลเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ก็ได้คร่าวๆเนาะ อะ การที่น้ำมันขึ้นไปสูง แปลว่าอะไร แปลว่าความดันภายนอกอะมันดันน้ำมากกว่าความดันภายใน แสดงว่า let's say ว่านี่คือ P gas P gas เนี่ยจะต้องมีค่าน้อยกว่า P air นั่นเอง โอเค เรามาเช็คข้อ หนึ่ง สอง สาม เนาะเขาบอกว่าความดันบรรยากาศเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า เอ ที เอ็ม ข้อนี้ถูกต้อง มันก็คือการเอา หนึ่งร้อย หาร หนึ่งร้อยหนึ่ง เลขนี้นั่นเอง ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าเก้า เขาบอกว่าความดันของแก๊สในถังที่หนูอาศัยอยู่เท่ากับ สิบแปด กิโลปาสคาล โอเค ลองไปเช็คเนาะ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรประหลอดเนี่ย มันก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอดถูกไหม อะ ทีนี้เราสามารถ convert กลับไปได้เนาะ เอ่อ เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอดต่อ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งมันคือ เอ่อ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ถูกเปล่า? อ่า และ หนึ่ง เอ ที เอ็ม เนี่ย มันคือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง กิโลปาสคาล อ่า โอเค ลองคิดเลขออกมาเนาะ เราต้องเอาเลขนี้เนี่ย หักไปลบกับเลขนี้ ซึ่งมันจะไม่ได้มีค่าเป็น สิบแปด กิโลปาสคาล เพราะฉะนั้นข้อนี้จะผิดนั่นเองครับ อ่า แล้วก็ข้อที่ สาม อ่า คิดเลขออกมา โอเค มันต้องคิดเลขเนาะ เอา หนึ่งร้อย ลบกับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ คูณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่วน เจ็ดร้อยหกสิบ จะได้ ยี่สิบสี่ โอเค เรารู้แล้วว่า เอ๊ย ขอโทษครับ เป็นอะไรวะ อันนี้ ยี่สิบสี่จุดสองห้า กิโลปาสคาล โอเค เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าหนูเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้ในสภาวะความดันต่ำถึง ยี่สิบ กิโลปาสคาล เพราะฉะนั้นอันนี้ ยี่สิบสี่ หนูมันอยู่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ หนึ่ง และ สาม เท่านั้น ข้อคอควายครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในข้อเติมคำตอบ สอวน.เคมีปี หกสิบแปด ครับ